ภัยพิบัติเชอร์โนบิล เป็นอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ขั้นร้ายแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 เมษายน ปี 1986 ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล ตั้งอยู่ที่นิคมเชอร์โนบิล ริมแม่น้ำดนีเปอร์ ใกล้เมืองปริเปียต แคว้นเคียฟ ทางตอนเหนือของยูเครน ใกล้ชายแดนเบลารุส ซึ่งในขณะนั้น ยูเครนและเบลารุสยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต อุบัติเหตุที่เชอร์โนบิลนี้ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดกับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ร้ายแรงที่สุดในแง่ของค่าใช้จ่ายและชีวิต อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวิศวกรได้ทำการทดสอบการทำงานของระบบหล่อเย็น และระบบทำความเย็นฉุกเฉินของแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์ แต่การทดสอบระบบได้ล่าช้ากว่ากำหนด จนต้องทำการทดสอบโดยวิศวกรกะกลางคืน ได้เกิดแรงดันไอน้ำสูงขึ้นอย่างฉับพลัน แต่ระบบตัดการทำงานอัตโนมัติไม่ทำงาน ส่งผลให้เกิดความร้อนสูงขึ้น จนทำให้แกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์หมายเลข 4 หลอมละลาย และเกิดระเบิดขึ้น ผลจากการระเบิดทำให้เกิดขี้เถ้าปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสี พวยพุ่งขึ้นสู่บรรยากาศ ปกคลุมทางตะวันตกของสหภาพโซเวียต ยุโรปตะวันออก ยุโรปตะวันตก ยุโรปเหนือ ทางการเบลารุส ยูเครน และรัสเซีย ต้องอพยพประชากรกว่า 300,000 กว่าคนออกจากพื้นที่อย่างฉุกเฉิน ภัยพิบัตินี้เริ่มในช่วงการทดสอบระบบในวันเสาร์ที่ 26 เมษายน ปี 1986 ที่เครื่องปฏิกรณ์หมายเลข 4 ของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล มีพลังงานกระชากที่ฉับพลันและไม่คาดคิด และเมื่อมีความพยายามที่จะปิดแบบฉุกเฉินพลังงานกระชากขนาดที่ใหญ่กว่ามาก ก็เกิดขึ้นในช่วงพลังงานส่งออก ซึ่งนำไปสู่การแตกของอ่างปฏิกรณ์ และการระเบิดเป็นชุดของไอน้ำ เหตุการณ์เหล่านี้ เปิดให้ตัวหน่วงปฏิกิริยานิวตรอนที่ทำด้วยกราไฟต์ของเครื่องปฏิกรณ์ได้สัมผัสกับอากาศ ก่อให้เกิดการลุกไหม้ ไฟที่ไหม้ส่งกลุ่มฝุ่นที่มีกัมมันตรังสีสูง ออกสู่ชั้นบรรยากาศ และทั่วพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่กว้างขวาง รวมทั้งเมืองปริเปียต กลุ่มฝุ่นกัมมันตรังสีลอยเหนือส่วนใหญ่ของภาคตะวันตกของสหภาพโซเวียต และยุโรป จากปี 1986 ถึงปี 2000 ประชากรกว่า 350,000 คน ได้รับคำสั่งให้อพยพไปตั้งถิ่นฐานใหม่ออกจากพื้นที่ส่วนใหญ่ ที่ปนเปื้อนอย่างรุนแรงของเบลารุส และรัสเซีย ยูเครน ตามข้อมูลอย่างเป็นทางการของโซเวียต ช่วงหลังจากสลายตัวประมาณ 60% ของกลุ่มฝุ่นกัมมันตรังสี ตกลงในเบลารุส รัสเซียและยูเครน และเบลารุส ต้องรับภาระในการลบล้างการปนเปื้อน และค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง และมีความสำคัญอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุที่เชอร์โนบิล รายงานจากสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ ได้ทำการตรวจสอบผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากอุบัติเหตุ อีกหน่วยงานของสหประชาชาติได้แก่ UNSCEAR ได้ประมาณการปริมาณสะสมทั่วโลกของการสัมผัสกับรังสีจากอุบัติเหตุ เทียบเท่ากับค่าเฉลี่ย 21 วันที่เพิ่มขึ้น จากการเปิดรับรังสีพื้นหลังในธรรมชาติของโลก ปริมาณแต่ละบุคคลที่สัมผัสมีค่าสูงมากกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกในหมู่ผู้ที่สัมผัสมากที่สุด รวมทั้งคนงานท้องถิ่นกู้ภัย 530,000 คน ที่มีค่าเฉลี่ยของรังสีที่เทียบเท่ากับปริมาณรังสียังผลมาจากปกติอีก 50 ปีของรังสีพื้นหลังธรรมชาติโดยทั่วไปของการได้รับรังสีแต่ละคน หลายการประมาณการของจำนวนผู้เสียชีวิตในที่สุดจะเป็นผลมาจากอุบัติเหตุมีความแตกต่างกันอย่างมหาศาล ความแตกต่างสะท้อนให้เห็นถึงการขาดข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแกร่งและวิธีการที่แตกต่างกันที่ใช้ในการวัดปริมาณการตาย ขึ้นอยู่กับว่าการปรึกษาหารือมีการจำกัดวงที่อยู่ในพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่เฉพาะเจาะจงหรือว่าขยายไปทั่วโลก และขึ้นอยู่กับว่าการเสียชีวิตเกิดขึ้นโดยทันทีหรือในช่วงระยะสั้นหรือในช่วงระยะยาว อุบัติเหตุที่เชอร์โนบิลดึงดูดความสนใจเป็นอันมาก เพราะความไม่ไว้วางใจของผู้คนจำนวนมาก ทั้งภายในและภายนอกสหภาพโซเวียต ที่มีต่อหน่วยงานของสหภาพโซเวียต การอภิปรายจำนวนมากเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เชอร์โนบิลจึงเกิดขึ้นในโลกที่หนึ่งในช่วงวันแรกๆของเหตุการณ์ เพราะข้อมูลที่รวบรวมได้มีข้อบกพร่องขึ้นอยู่กับภาพที่ถ่ายจากอวกาศ มีความเข้าใจว่าปฏิกรณ์หน่วยที่ 3 ก็ได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุเช่นกัน ผู้สื่อข่าวที่ไม่ไว้วางใจพวกมืออาชีพ และในทางเดียวกันก็สนับสนุนประชาชนไม่ไว้วางใจพวกนั้นด้วย ในอิตาลี อุบัติเหตุเชอร์โนบิลได้สะท้อนให้เห็นผลของการลงประชามติเกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์เมื่อปี 1987 อันเป็นผลมาจากประชามติ อิตาลีเริ่มลดการใช้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในปี 1988 เป็นการตัดสินใจหันหลังกลับอย่างมีประสิทธิภาพในปี 2008 การลงประชามติในปี 2011 ได้ตอกย้ำการคัดค้านอย่างแข็งแกร่งของชาวอิตาเลียนสำหรับพลังงานนิวเคลียร์ นี่เองเป็นการล้มเลิกการตัดสินใจของรัฐบาลในปี 2008 ในประเทศเยอรมนี อุบัติเหตุเชอร์โนบิลได้นำไปสู่การก่อตั้งกระทรวงสิ่งแวดล้อมของรัฐบาลกลาง หลังจากที่หลายรัฐบาลท้องถิ่นได้ก่อตั้งตำแหน่งดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงได้รับอำนาจดูแลความปลอดภัยของเครื่องปฏิกรณ์อีกด้วย ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคนปัจจุบันยังคงยึดถือในปี 2015 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้รับเครดิตกับการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความเคลื่อนไหวต่อต้านนิวเคลียร์อีกด้วย